สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาภรณ์ ธรรมนิรมล sec6131 เลขที่ 18 วันนี้จะมาสรุปเรื่องการส่งเสริมด้านการตลาด การส่งเสริมด้านการตลาดหมายถึงการรณรงค์ทางด้านการตลาด มี 5 ประเภทนะคะ 5 ประเภทก็คือ 1. การโฆษณา 2. การส่งเสริมการขาย การขายโดยพนักงานขาย การประชาสัมพันธ์ และการตลาดทางตรง วัตถุประสงค์ของการตลาดก็จะมี 3 ประเภท ประเภทแรกก็จะเป็นเพื่อการติดต่อสื่อสารข้อมูล แล้วก็เพื่อการกระตุ้นทำให้เกิดความน่าสนใจ แล้วก็เพื่อเป็นการเตือนความทรงจำ ถ้ากลยุทธ์การเสริมการตลาดก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็จะเป็นกลยุทธ์ดึง 2. กลยุทธ์ผลัก 3. กลยุทธ์ผสม ค่ะ ก็ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ